เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาวันที่ สี่ พฤษภาคม ที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้ เมื่อนายกรัฐมนตรีและคู่สมรสเดินทางมาถึงตึกสันติไมตรีหลังนอกนายกรัฐมนตรีถวายคำนับพระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและถวายธูปเทียนแพแล้วถวายคำนับหนึ่งครั้ง จากนั้นนายกกล่าวถวายพระพรชัยมงคลใจความว่าขอเดชะฝ่าละองค์ธุลีพระบาทเกล้าข้าพระพุทธเจ้านางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในนามของคณะรัฐมนตรีคู่สมรสคณะทูตานุทูตข้าราชการและพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่ามีความปิติโสมนัสเป็นล้นพ้นที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดีและถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสอันเป็นสุภมงคลสมัยวันฉัตรมงคลที่เวียยนมาบรรจบครบรอบในวันนี้ นายกกล่าวต่อว่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายในมหาสมาคมนี้ซาบซึ้งประจักษ์แก่ใจดียิ่งว่านับแต่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเสด็จเถลิงถวัลยราชสมัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานด้วยพระราชวิริยอุตสาหะเพื่อประโยชน์สุขของอนาราษฎรทั่วทั้งแผ่นดินน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตาอาทรที่ทรงมีต่อพสกนิกรทุกหมู่เหล่าเป็นที่ประจักษ์ซาบซึ้งอยู่ในใจปวงประชาพระราชกรณียกิจนานได้สร้างสัมฤทธิผลสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนและนำพาความผาสุกร่มเย็นแก่ หน้าผองพสกนิกรไทยโดยทั่วหน้าปวงข้าพระพุทธเจ้าจากกำสินกำพึนในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้และเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมตลอดไป นายกกล่าวอีกว่าในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคลขออัญเชิญพานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโปรดดลบันดาลประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเจริญพร้อมด้วยจตุรพิธพระชัยทรงพระเกษมราญพระบรมเดชานุภาพและพระบารมีแผ่ไพศาลมีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใดขอจงสฤษดังพระราชหฤทัยปรารถนาสถิตในไอศวรรณราชสมบัติเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของปวงข้าพระพุทธเจ้าและเหล่าพสกนิกรชาวไทยตราบนิรันดร์ นายกกล่าวด้วยว่าในโอกาสนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำผู้มีเกียรติที่มาในงานสโมสรสันนิบาตแห่งนี้ร่วมดื่มถวายพระพรชัยมงคลแด่ฟรีรีบทางเพื่อความเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสืบไปด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ จากนั้นวงดุริยางค์กรมศิลปากรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีจบแล้วนายกและผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานกล่าวทรงพระเจริญสามครั้งเสร็จแล้วนายกรัฐมนตรีและผู้มีเกียรติดื่มถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววงดนตรีบรรเลงเพลงสดุดีจอมราชาเป็นอันเสร็จพิธี สำหรับการจัดงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันฉัตรมงคล สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งนี้รัฐบาลได้เชิญบุคคลสำคัญพร้อมคู่สมรสและหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐเอกชน ตลอดจนคณะทูตานุทูตและองค์การระหว่างประเทศเข้าร่วมในงานสโมสรสันนิบาตด้วยเช่นประธานรัฐสภา ประธานวุฒิสภา ประธานศาลฎีกา ประธานศาลปกครองสูงสุด ประธานองค์กรตามรัฐธรรมนูญอัยการสูงสุดคณะรัฐมนตรีองค์กรตามรัฐธรรมนูญสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา หัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวง หรือเทียบเท่าข้าราชการทหาร ข้าราชการตำรวจระดับพลเอกขึ้นไป ข้าราชการพลเรือน ข้าราชการการเมืองในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นต้น